การวางรางรถไฟความเร็วสูงจาการ์ตา-บันดุงในอินโดนีเซียเสร็จสมบูรณ์แล้ว นับเป็นก้าวสำคัญของความสำเร็จในการก่อสร้างรถไฟสายนี้ การก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง เป็นโครงการสำคัญภายใต้โครงการข้อริเริ่มแถบและเส้นทาง Belt and Road Initiative ที่เชื่อมต่อกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย และบันดุงของชวาตะวันตก ระยะทาง 142 กิโลเมตร รถไฟความเร็วสูงถูกสร้างโดยเทคโนโลยีจีน วิ่งได้ด้วยความเร็วประมาณ 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ช่วยย่นระยะเวลาการเดินทางจาก 3 ชั่วโมงเหลือเพียง 40 นาที งานเฉลิมฉลองจัดขึ้นที่สถานีฮาลิมในกรุงจาการ์ตา เพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญของการก่อสร้างทางรถไฟ นับตั้งแต่เริ่มงานวางรางเมื่อวันที่ 20 เมษายนปีที่ผ่านมา ทีมงานก่อสร้างทำงานภายใต้ข้อจำกัด ทั้งเรื่องฝนตกอากาศร้อนจัด แต่มุ่งมั่นให้งานสำเร็จด้วยมาตรฐานที่สูง
我们下一步的工作还非常多，
ผู้จัดการโครงการก่อสร้างระบุว่าหลังจากนี้จะมีการตรวจสอบ
比如。
ปรับความแม่นยำของราง ทดสอบระบบราง คาดว่างานจะเสร็จสมบูรณ์ตามกำหนด